เราก็ให้เขาเท่าที่ความสามารถเขาพร้อมที่จะไปทางไหนแล้วแต่เขาแต่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ชอบทางนั้นอาจจะเป็นอยากเป็นทหารเป็นตำรวจเราก็สนับสนุนเพราะเขามีพื้นฐานที่ดีคือ
ค่ะ
skill ทักษะที่เขาดีคือกีฬา
โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเปิดรับนักเรียนตั้งแต่ปีการศึกษา 2540 จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา โรงเรียนแห่งนี้ได้มีการสร้างนักกีฬาทีมชาติไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังในหลากหลายสาขากีฬา และในทุกๆปีที่ทางโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเปิดรับสมัครนักเรียน บรรดาผู้ปกครองก็ให้ความสนใจต้องการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันโรงเรียนกีฬากรุงเทพมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 แห่ง ได้แก่โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแห่งที่ 1 ใช้ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น เป็นสถานที่ฝึกกีฬา และก็เป็นหอพักนักเรียนในส่วนของโรงเรียนวิชูทิศ ก็เป็นสถานที่ศึกษาวิชาสามัญ ถัดมาโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแห่งที่ 2 ใช้ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติย่านบางมด เป็นสถานที่ฝึกกีฬา และก็เป็นหอพักนักเรียน และก็ใช้โรงเรียนนาหลวงเป็นสถานที่ศึกษาวิชาสามัญ แห่งสุดท้ายจะเป็นโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแห่งที่ 3 ใช้ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เป็นสถานที่ฝึกกีฬา และเป็นหอพักนักเรียน สำหรับสถานที่ศึกษาวิชาสามัญ ก็เรียนที่โรงเรียนวัดทองสำริด สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตของน้องๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเล่าเรียนกันที่โรงเรียนกีฬานะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณพันนีอังคณานิตนะคะ เป็นหัวหน้าศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนนะคะ โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะอยากให้ เรียกเป็นพี่โกแล้วกันนะคะ
จะได้แบบไม่เป็นทางการเกินไปนะคะเพราะวันนี้
ใช่ค่ะวันนี้เราก็ได้พามาเหมือนกับมาทัวร์มาเที่ยวโรงเรียนกีฬาอยากให้มาเที่ยวโรงเรียนกีฬาเราอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูแบบเจาะลึกเลยว่าน้องๆเขาทำอะไรกันบ้างในแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะสอบถามก่อนเลยค่ะว่าอย่างในปีนี้อะค่ะ เรามีการรับนักเรียนเข้ามาเยอะไหมคะ แล้วก็มีกีฬาประเภทไหนบ้างอะค่ะพี่โก
เราจะรับทุกปีประมาณพฤศจิกายน
อ๋อ
เราจะมีการประกาศรับอยู่ที่เพจกองการกีฬาเพจแล้วก็
ค่ะ
Facebook ของโรงเรียนกีฬาโดยเฉพาะแล้วก็สื่อต่างๆที่เราจะส่งไปก็ที่ผ่านมานะคะก็
อืม
มีคนมาสมัครจากเราเนี่ยทั่วประเทศเลย ประมาณ700กว่าคน
แล้วอย่างนี้อะค่ะดูแล้วโอ้โหหลักสูตรการเรียนการสอนนี่ดูแบบจะมีแน่นเอียดมากเลยในแต่ละวันกิจวัตรของน้องๆที่มาเรียนที่นี่อะค่ะเขาต้องทำอะไรกันบ้างคะ
นี่แหละคือไฮไลท์ที่ว่าเราต้องไปตอนสอบสัมภาษณ์เราต้องแจ้งให้ผู้ปกครองและเด็กรับทราบร่วมกัน
อาค่ะ
พอตื่นนอนมาเสร็จคุณเจออะไรบ้าง 5:30 คุณต้องตื่นมาเพื่อ
โอ้
มาซ้อมในช่วงเช้า
ซ้อมตอนเช้าอาค่ะ
พอซ้อมเสร็จนะคะโค้ชเขาจะเลิกประมาณ 7:00 นเพื่อไปอาบน้ำ
อืม ค่ะ
ทานข้าว 7:30 พร้อมตั้งแถวใต้หอพัก 7:30 เดินมาเรียน 3:30 แต่ละชนิดกีฬาโค้ชก็จะไปรับลูกๆตัวเองนะกลับมาสู่สนามซ้อมอย่างที่เห็นอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อ ในเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของวิชาการเนี่ยค่ะหรือว่าอื่นๆที่เราสนับสนุนให้เขาเติบโตไปอะค่ะเราเน้นในอะไรบ้างคะ
เราก็คือให้เขาเนี่ยได้เรียนตามที่เขาชอบ
ค่ะ
เราอยากจะ เด็กของเราเนี่ยประสบความสำเร็จหลายคนแล้วนะ
ค่ะ
เอาตรงๆเลยนะคะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์
โอ
คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา
้ ค่ะ
เด็กเราทำคะแนนดีได้ดี
อืม
มันก็มีหลากหลายและบางท่านเนี่ยก็ เราก็สนับสนุนทุกอย่างคือเด็กเนี่ย เราก็ให้เขาเท่าที่เขาผ่านมาเขาพร้อมที่จะไปทางไหนแล้วแต่เขาแต่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ชอบทางนั้นอาจจะเป็นอยากเป็นทหารเป็นตำรวจเราก็สนับสนุนเพราะเขามีพื้นฐานที่ดีคือ
ค่ะ
skill ทักษะที่เขาดีคือกีฬาความสามารถด้านดนตรีก็มีนะคะที่ผ่านมาวันเด็กเราได้โชว์เล่นดนตรีนะคะ
อ๋อค่ะ แต่นอกจากจะมาคุยเรื่องโรงเรียนกีฬาแล้วนะคะพี่โกได้ข่าวมาว่าเร็วๆนี้จะมีการแข่งขันกีฬาที่พลาดไม่ได้ของกรุงเทพมหานครเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ว่าแค่กรุงเทพต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของโรงเรียนกีฬา
อื
ทั่วประเทศมาเจอกันอันนี้เป็นแมตช์สำคัญมากเป็นไฮไลท์เลยอยากจะฝากนะคะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะถ้ามีเวลานะคะ
ม
อย่าลืมนะคะมาช่วยกันร่วมกันให้กำลังใจและเชียร์นะคะพวกเรานะคะชาวโรงเรียนกีฬานะคะที่จะแข่งขันกันที่จังหวัดตรังเขาเรียกว่าตรังเกมนะคะในระหว่างใช่ค่ะในระหว่างวันที่18นะคะถึง30กรกฎาคม
ตรังเกม
อีกไม่กี่เดือนเอง
อา
แล้วมาเจอกันนะคะที่ตรังเกมขอแรงใจนะคะกำลังใจเยอะๆให้กับพวกเรานะคะ ศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนนะคะหรือโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะคะขอฝากให้ทุกท่านไปร่วมกันชมและร่วมกันเชียร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะขอขอบคุณด้วยค่ะ
เชื่อว่าต้องสนุกอย่างแน่นอนแล้วถ้าสมมุติว่าสนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของโรงเรียนกีฬาล่ะคะ
จริงๆเรามีกิจกรรมมากมายจริงๆในระหว่างทางเนี่ยเรามีการแข่งขันน่ะทุกชนิดกีฬาเรามีหมด
ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าติดตามผลงานนะคะแล้วก็ความสามารถของเราหรือติดตามข่าวสารของเรานะคะ
ค่ะ
ศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนโรงเรียนกีฬาเราได้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ
อาค่ะ ทุกๆวันหลังจากที่น้องๆทำกิจวัตรประจำวัน ในขณะที่กำลังจะเดินไปเรียนที่โรงเรียนวิชูทิศ ก็จะมีเหล่าอาจารย์ของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร เดินไปส่งน้องๆเพื่อความปลอดภัย วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาย้อนวัยนิดนึงค่ะมาอยู่กันที่โรงเรียนนะคะ เพื่อจะมาตามติดชีวิตของนักเรียนกีฬาค่ะตอนนี้อยู่กับน้องข้าวปุ้นนะคะ
สวัสดีครับผมคอปุ้นนะครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับ
แค่ฟังก็รู้เลยนะคะว่าต้องเล่นกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดเก่งแน่เลยทำไมอยู่ดีๆถึงมาเป็น นักเรียนที่โรงเรียนกีฬาได้คะ
ด้วยตอนเด็กๆครับมีเพื่อนชวนมาเล่นครับก็เลยรู้สึกชอบแล้วก็อยากที่จะเรียนโรงเรียนกีฬาเพราะว่าอยากสานต่อฝันตัวเองให้เป็นนักกีฬาทีมชาติครับ
โอ้ งั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตามติดชีวิตน้องเขาดูกันค่ะว่านอกจากเล่นกีฬาเก่งแล้วเนี่ยพอมาเรียนที่นี่ต้องทำอะไรอีกบ้างค่ะ
ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาฝึกฟัง นะคะแล้วก็มาตอบคำถามนะคะในข้อที่ 5 และข้อที่
นิวฝนเทีย
โอเค Open your book ค่ะ on page 9 Open your book.
1-2. Different education systems.
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะ คือที่นี่นอกจากจะมีเรื่องของการเรียนการสอนตามตำราวิชาการทั่วไปแล้ว
ค่ะ
ยังมีกิจกรรมต่างๆเยอะมาก อย่างอันเนี้ยน่ารักมากเลยค่ะ
ทางโรงเรียนวิชูทิศของเราเนี่ยเข้าโครงการของสมเด็จพระเทพนะคะเป็นโครงการกพดที่จะให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้การใช้ชีวิต
อ
อยู่ในเมืองหลวง
ื
มีการจำลองการปลูกผักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาทำนาข้าวทำบัญชีสหกรณ์เพื่อให้เด็กได้มีความรู้ติดตัวไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ม อา ค่ะโอ้นี่ไง อา โอ้ไม่ได้มีแค่เรื่องของตำราเรียนอย่างเดียว
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของบทเรียนในชีวิตด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้อะค่ะอาจารย์ในเรื่องของการสนับสนุนนักเรียนจากโรงเรียนกีฬาเนี่ยค่ะ ทางโรงเรียนสนับสนุนยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นเด็กนักเรียนกีฬาก็คือถือเป็นส่วนหนึ่งของเด็กนักเรียนวิชูทิศเมื่อเขาเข้ามาเรียนแล้วก็เขาจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กปกติของเราทั่วๆไปเช่นเดียวกัน
ค่ะ การศึกษาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งน้องๆ ที่ได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ก็ได้รับความเอาใจใส่เป็นอย่างดี เพื่อให้ลูกศิษย์ของเขาเติบโตไปอย่างมีคุณภาพและประสบความสำเร็จอย่างที่ได้หวังไว้
ตั้งแต่ผม อยู่ที่นี่มาตั้งแต่ม.1 ถึงม.4 ครับมีความประทับใจว่าที่นี่มีโค้ชฝึกสอนที่ดีครับแล้วก็มีเพื่อนๆสนุกครับผมและที่นี่ก็บรรยากาศดีนะครับมีลู่วิ่งมี ป่าธรรมชาติแวดล้อมครับ แล้วก็อยากบอกเพื่อนทุกคนครับว่าสู้ๆครับตั้งใจซ้อมครับอย่าไปท้อครับมันเป็นอย่างนี้ครับผม เนี่ยครับชีวิตนักกีฬาครับผม
เรื่องราวความสนุกของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวเลยล่ะค่ะ ในคราวหน้าจะพาทุกคนไปรู้จักกับศิษย์เก่าของโรงเรียนแห่งนี้นะคะ ที่นำเอาทักษะความรู้แล้วก็ประสบการณ์ดีๆที่ได้รับจากที่นี่ไปต่อยอดจนกลายเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงค่ะ ติดตามชมได้นะคะ และสำหรับใครที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครนะคะ สามารถสแกน QR code ตรงนี้แล้วก็ไปติดตามได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร